นะ
มาครับ
ตั้งแต่ 8 โมงเช้า
ก็เก็บมาแล้วก็
แล้วพอวันเดียวกันก็มีการเอา
จะมานั่งแกะ หน่อไม้นะครับแกะ
ถุงขนมเนี่ยไปห้อยไว้ที่บ้าน
เพื่อ เอาไปส่งแม่ทำแกงหน่อไม้ขายกันนะครับ
แสดงความเป็นห่วง ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนนะครับโดยเช้าวันที่ 5 สิงหาคม
ก็มาดูวิธีการแกะนะครับ แกะของผมสูตรนายมีกินนะครับ
มีคนร้ายเนี่ยบุกเข้าไปที่ชั้น 2ของบ้านสาวคนหนึ่งนะครับ แล้วก็เห็นบอกว่ามีการใช้มีดไปจี้คอ
ก็จะ ปาดหัวออกก่อนนะครับ
และพยายามที่จะข่มขืนสาวคนดังกล่าวนะครับคุณผู้ชมฮะโดยน้องชายของสาวคนนั้นเห็นก็เลยช่วยพี่สาวเมื่อผู้ก่อเหตุเห็นจึงใช้มีดไล่ฟันน้องชายของผู้เสียหาย
แล้วก็มาดูตัวนี้ มันแก่นะครับไม่เอานะครับ ก็ปาดทิ้งไปแล้วก็ ปาดเหลือนี้แล้วก็มาแกะดูครับ
ก็วิ่งหนีออกมาจากบ้านโดยที่ยังไม่ได้ใส่เสื้อส่วนผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีในสภาพเปลือยท่อนบน
นะครับ จะเห็นว่ามันจะมีอ่อนครึ่งแก่ครึ่งนะครับ เราก็ตัดเอาเฉพาะส่วนอ่อนนะครับ
เสื้อผ้าอยู่กำอยู่ในมือนะครับ โดยกล้องวงจรปิดของเพื่อนบ้านเนี่ยจับภาพเอาไว้ได้นะครับ
เอาเท่านี้นะครับ
โดยชาวบ้านก็เอาคลิปนี้มาแชร์ในกลุ่มเตือนภัยบอกว่าเนี่ยเป็นบุคคลอันตรายบุกเข้าไปเนี่ยพยายามจะข่มขืนผู้หญิงนะครับ
ส่วนนี้เราก็ตัดทิ้งเหมือนเดิม นี่ครับตัดแล้วก็แกะ ปึ๊บ
กลางวันแสกๆนะ
ก็ยังมีส่วนแก่กับส่วนอ่อนนะครับเราก็เลือกเอานะครับเลือกเอา
ตั้งแต่ 8โมงเช้าเลยเนี่ยนะครับ ต่อมามีข้อมูลบอกว่าคนร้ายได้ย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งที่บ้านหลังนี้ในช่วงสายวันเดียวกันโดยนำขนมใส่ถุงพร้อมกับจดหมาย
ที่อ่อนนะครับก็นี่นะครับ ตึ๊บ ตัวนี้ก็ทิ้งเหมือนเดิม เนี่ยก็เห็นว่าอ่อนหมดแล้วเราก็แกะ
มีข้อความประกอบว่า พี่ซื้อขนมมาขอโทษนะครับ อย่าลืมกินยาด้วยนะครับ
ถ้ามันอ่อนแล้วมันจะแกะง่ายนะครับ
เป็นห่วง แล้วก็บอกว่าเนี่ยถ้าพี่มีอะไรพอจะช่วยได้
คือแค่ บิดนิดเดียวก็ออกแล้วครับ
ก็ให้โทรมาที่เบอร์โทรศัพท์นี้
นี่ครับ
นี่นะมีการให้เบอร์โทรศัพท์ทิ้งไว้ในจดหมายนะครับ
เราก็จะได้ นี่ครับท่อนเมื่อกี้แล้วก็มาดู
โดยขนมทั้งหมดนี้ได้มาแขวนไว้ที่รั้วบ้าน
เป็นหน่อใหญ่นะครับ เมื่อกี้เป็นแหนงนะครับ
ของสาวผู้เสียหายนะครับ
ตัวนี้เป็นหน่อใหญ่ แล้วก็ตัดหัวเหมือนกันนะครับ
คือผู้เสียหายก็กลัวครับก็โทรแจ้งตำรวจนะครับต่อมาทางตำรวจได้วางแผนนะครับให้ทางผู้เสียหายเนี่ยสาวคนดังกล่าวเนี่ยส่งข้อความไปหาหนุ่มคนที่ก่อเหตุนะ
นี่ครับ ตัดหัวออก สำหรับผมที่ตัดออกจะนับ หนึ่ง หนึ่งสองสามนะครับสาม
โดยบอกว่าเนี่ย ให้เอา
เหมือนกา
ยาลดรอยแผลเนี่ยมาส่งให้หน่อยนะครับ
บมันครับ นับสามกาบแล้วตัดออก
จนกระทั่งช่วงเย็นเนี่ยผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
ก็จะได้อ่อน แล้วก็ที่ตัดมามันก็จะมี
มาวนดูลาดเลาอยู่หลายรอบพอเห็นว่าปลอดภัย
ต้นที่แข็งๆกินไม่ได้เราก็ตัดออกด้วยนะครับ
ก็เลยจอดรถจักรยานยนต์แล้วก็เอายานวดนะฮะไปแขวนไว้ที่หน้ารั้ว สุดท้ายเนี่ยโดนจับนะตำรวจก็ซุ่มอยู่แล้วนะครับ โดนจับได้ครับเขาก็ย้อนกลับมานะครับ ก็เอาตัวไปสน.ท่าข้ามเนี่ยจังหวะตอนโดนจับนะ ทีนี้ผู้สื่อข่าวได้ข้อมูลจากญาติของผู้เสียหายบอกว่าผู้เสียหายเนี่ยสาววัย 24 ปี ทำงานราชการนะครับโดยหนุ่มคนนี้ที่ก่อเหตุเนี่ยในก๊อฟเนี่ยน่าจะแอบชอบผู้เสียหายและเห็นว่า มีบ้านเนี่ยอยู่ไม่ไกลกันนะครับชอบมาแอบซุ่มดูและผู้เสียหายก็มักจะเดินจากปากซอยเข้ามาที่บ้านเป็นประจำคนร้ายก็สะกดรอยตามจนรู้ว่าบ้านของสาวเนี่ยอยู่ที่ไหน เบื้องต้นตรวจสารเสพติดในร่างกายของในก๊อฟพบสารเสพติดด้วย
ก็แกะเหมือนกันนะครับแกะง่ายเหมือนกันถ้ามัน
โดยในก๊อฟไม่ให้ความร่วมมือในการสอบปากคำ
อ่อนแล้วนะครับ
หัวหมอนะครับ
มันก็จะแกะง่าย ก็นี่ครับสูตรแกะของนายมีกินนะครับ
อ้างกับตำรวจบอกว่าเนี่ยผมจะพูดหรือไม่พูดก็ได้เป็นสิทธิ์ของผม เมื่อเช็คประวัติย้อนหลังพบว่าใก๊อฟเคยติดคุกมาแล้ว3 ครั้ง ส่วนใหญ่คือคดีบุกรุก
ส่วนเศษๆมันเหรอครับ
พยายามร่วมละเมิดทางเพศนะครับ
ก็จะเอาไปทิ้งลงบ่อปลาดุกนะครับเพื่อให้มัน
ทางเจ้าหน้าที่ก็นำตัวไปสอบสวนเพิ่มเติมและแจ้งข้อกล่าวหาดำเนินคดีตามกฎหมายกันต่อไป
เน่า แล้วก็เป็น
นี่นะ
อาหารของปลาบึกปลาอะไรต่อไปนะครับก็จบ
มีชาวบ้านที่อยู่หมู่บ้านเดียวกันเนี่ยชื่อว่าคุณนุสราเกิดมีสุขเล่าให้ฟังบอก
EP 2 แค่นี้นะครับ สำหรับการรีวิวให้ชมการเก็บหน่อไม้สวนนายมีกิน
คนร้ายรายนี้เพิ่งจะมาเช่าบ้านอยู่นะครับ อยู่ซอยถัดไปอีก